คือว่าได้เลื่อนมื้อเลื่อนวัน เลื่อนไปจั่งใดไปวันที่ 20 21เนาะเดินทาง
ครั้งแรกที่ว่าสิเอารถข้ามไป
จะ
น้องหงยังว่าไอ้ทีมอย่าถามทางนำน้องเด้อ
ผู้ใดที่สิฝากของอิหยังไปบริจาคหรือว่าให้คนทางบ้านเนาะ ก็ส่งมาได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้น QR code ไว้ให้สแกน สบายดีสวัสดีครับสวัสดี อยู่ร้านคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ ลูกค้าเขาก็เลยมาเก็บตัวครับ กำลังเก็บของ ก็มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตเนาะครับอัปเดตเกี่ยวกับการไปลาวครั้งนี้เนาะครับ จะเหลืออีกเวลาอยู่ประมาณ2เดือนกว่า3เดือนก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ บ่ถือว่าโดนดอกในช่วงเวลาเดือนกว่าถึง3เดือนประมาณนี้ ก็บ่รู้ว่าจะได้ไปมื้อใดกันแน่เพราะว่ามีการอัปเดตมาทางน้องหงเนาะ ว่า อาจจะได้เลื่อนออกหรือว่าเลื่อนเข้ามานี่นะครับอาจจะได้เลื่อนออกไปหรือว่าจะได้เลื่อนเข้ามาเนาะเพราะว่า ก็บ่รู้ว่าทางคุณเพิ่นจัดใส่มื้อใดเนาะเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังให้พ่อกับแม่น้องหงเนาะที่เพิ่นได้เสียไปแล้วเนาะ ก็เลยจะให้น้องหงมาอัปเดตครับตอนนี้น้องหงกับน้องไอรินก็อยู่ในห้องเพราะว่าน้องหงเขาก็อาบน้ำแล้ว ส่วนผมลูกค้าออกผมก็เลยมาเก็บโต๊ะ เพื่อที่จะ เคลียร์พื้นที่ไว้ท่าให้ลูกค้าในช่วงรอบแรกเนาะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าละ เก็บโต๊ะข้าวกันเดี๋ยวจะพาเขาไปถามน้องหงครับว่า ไปลาวรอบนี้เราจะไปจักมื้อกันแน่กะว่าจะไปมื้อใดเนาะเพราะว่าผมก็จะได้ลางานถือ เพราะว่าการลางานก็ต้องได้นัด แจ้งรุ่นพี่หรือว่าแจ้งหัวหน้า สายตรวจหัวหน้าที่ทำงานนะครับว่าจะได้ไป ต่างประเทศหรือว่าไปลาวใช้เวลาจักมื้อ จะได้ลาล่วงหน้าไว้เถอะครับแล้วก็จะได้ให้ คนที่เขางานแทนผมอ่ะได้เตรียมตัวไว้นะครับให้เพิ่นได้เข้างานแทนผมได้ถือมือแล้วครับ <laughs> จะได้จัดการ เพิ่นว่าหยังจัดการช่วงเวลาของเจ้าของให้มันถูกต้องเนาะเพราะว่าเจ้าของไปก็ต้องได้รบกวนให้เขาเจ้าเข้าเวรแทนนำเนาะเพราะว่าก็บ่ได้ออกจากงานเนาะครับถึงแม้งวดรถจะปิดเบิดไปแล้วแต่ก็ต้องได้เก็บเงินอีกคือเก่า นะ ไป ครับเก็บตัวจะก้าวกัน เก็บไปนำว่าไปนำนะครับลูกค้าออก ขยะเก็บถุงกัน ใช้เวลาจักหน่อยนะครับ เพราะว่าพาสปอร์ตรถก็บ่ได้เฮ็ด แล้วก็ พาสปอร์ตน้องไอรินก็บ่ได้เฮ็ด และที่แน่ๆหลังจากนี้ประมาณอีกจัก 3-4 มื้อนี่แหละผมจะได้ไปเฮ็ดพาสปอร์ตรถเนาะ จะเร่งเฮ็ดให้แล้วภายในเดือนนี้เลยเพราะว่า เพื่อเดือนหน้าบ่ว่างแล้วก็เดือนฮื้อบ่ว่างเนาะ เฮ็ดให้แล้วให้ทั่ว เพราะว่าเจ้าของก็ช่วยจะหยุดงาน ของแป๊บนึงครับ เดี๋ยวไปพ้อกับน้องหงอยู่ข้างในเนาะ เก็บของเข้าไปในครัวแป๊บนึง เก็บตัวแล้วครับ ผมสิพาเบิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมผิดพลาดไป ที่แบบ เฮ็ดให้ครอบครัวหนึ่งเสีย คนที่เขาฮักไปเนาะ คือผมตัดต้นไม้ครับมื้อนี้ นี่ ตัดต้นในนี่เนาะลงเนาะ ต้นไทรเกาหลีอย่างนี้แหละลง แล้วผมบังเอิญตัดไปถืกฮังนกน้อยครับ นี่ ตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียวครับนี่ ยังหายใจอยู่ ยังเงียบๆ อยู่นี่ครับนี่ ตัดไป 2 มื้อกว่า 3 มื้อแล้วล่ะ นี่ครับ ต้นที่ผมตัดนี่ นี่มันหักไปเลยเด้นี่ ขาดไปเลย แต่ความโชคดีก็คือ แม่นกยังกลับมาหาลูกอยู่ ผมก็เลยเอาฮังใหม่มา เพื่ออยากย้ายฮังมานี่เนาะ เป็นนกขอดเนาะครับ มีผู้ใดรู้จักนกขอดบ่ นกขอดสิตัวใหญ่กว่านกกระจอก ใหญ่กว่านกกระจิบหลายเติบ นี่ครับ ลูกเพิ่น ผมตัดอยู่ง่า น่าจะเป็นง่านี่แหละ แต่ผมดึกลงไปพู้นนะ ผมซัดไม้ลงไปพู้นเนาะ ง่าไม้ที่ตัดผมเอาทิ้งลงไปข้างล่าง ได้ยินเสียงลูกนกฮ้องอยู่นี่ครับ จิบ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 อยู่นี่แหละ ผมเลยหันมาเห็น ที่จริงมีสองตัวครับ ที่จริงมีสองตัว ผมเอาไว้ในฮังนี่สองตัว แต่ว่าแม่เขารู้ว่าอีกตัวหนึ่งบ่รอดครับนี่ แม่เขาเขี่ยออกมา หรือว่าจับออกมานี่แหละครับ มาถิ่มไว้ข้างนอกก็เลยตายละ บ่ยังละ เสียละ เพราะว่าตกลงไปกระแทกแฮง ก็น่าจะบ่รอดตั้งแต่มื้อนั้นแหละ เอามาทิ้งไว้ข้างล่างกัน อ๋อ มีหนอนละ อ่ะ ทิ้งไว้ข้างนอก มีหนอนแล้วครับนี่ มีหนอนมาเจาะแล้ว นี่นะครับ ก็เลยเหลือตัวเดียวเลย แต่ยังโชคดีครับที่แม่เพิ่นยังมาเบิ่งเอาลูกอยู่เนาะ แม่เพิ่นนี่ก็บินวนทำนี่แถวนี้แหละครับ ถ้านี่ก็จับอยู่สายไฟนี่แหละ หรือว่าบินหาเหยื่อหาหนอนนำหมู่นี้เนาะ น้องหงก็มาถ่ายให้เบิ่งเลยครับ เพราะว่าผมเข้าเวรยามคืนเนาะ น้องหงมาถ่ายให้เบิ่งเลย ว่าแม่นกน่ะกลับมาเฝ้าลูกอยู่ มากกลูกไว้อยู่ ไป เอาพาน้องหงกับน้องไอรินครับ น่าจะแต่งหน้าแต่งผมแล้วล่ะ ทางด้านในกัน <laughs> ฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องไอริน
สวัสดีจ้าค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า โอ้ย อ้าปากกว้างเลยเนาะ
<laughs> สบายดี สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวดูมีทำ สวัสดีจ้า
พากันเฮ็ดอีหยังเนี่ย
ขนเครื่องออก
เอ้า อันนี้ก็
ตู้เสื้อผ้า นี่มาจับใหญ่ๆ
ไปเล่นตรงนี้ไป เล่นตรงนี้แล้ว
เก็บออกไงคะ
คือเก็บออก สิไปจังใดมันคือเก็บ
เก็บไว้ไปให้เด็กน้อยใส่อยู่บ้าน
คือว่าได้เลื่อนมื้อเลื่อนวัน เลื่อนไปจั่งใด
<laughs> ย้อนว่าทีแรกน้องหงคิดว่ามันห่อข้าวประดิษฐ์มันถึงเดือน 9 มันมาแต่ละปี
จ้ะ
แต่ว่าปีนี้อ่ะไปเบิ่งปฏิทินลาว มันก็เลยว่า หลุดออกมาเป็นเดือนสิงหา สิงหาอยู่แต่ว่าเป็นเดือนผู้เฒ่าเดือน 9ผู้เฒ่า
จ้ะ
แต่มันถึก 23ก็เลยเจ้าของตอนนี้ตั้งใจไปประมาณ 21 22
ที่แรกว่าจะไปเดือนกันยา
แมน
เลื่อนเขามาเดือนหนึ่งหมดตัวสันเนี่ย
<laughs> ก็สิได้ไปเดือนหน้า
เลื่อนเขามาเดือนหนึ่ง ก็อ้ายก็จะได้ไปแจ้งทางหม้องเฮ็ดงานว่าเลื่อนเขามา
จ้ะ ลูกก็จะหาพ่ออย่างเดียวบัดนี้
โอ้ยคนหน่อยก็สิมาออกกล้องครับ หึมาปิดกล้อง
ของหลายแห้ง
ดีใจไหมหนูจะได้กลับลาวแล้วหนูจะไปหาคุณยายแล้ว
ดีใจ
จะได้ไปหาคุณยายแล้วค่ะ
ใจมากๆเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีบอถือให้อีบอถือให้ เพิ่นมักกล่องแห้งเด้อเดี๋ยวนี้
ก็ไปสุดกี่หลาย สุดอันบ้านเวดดิ้งกับสุดหนึ่ง สุดไปแต่งงานกับสุดหนึ่งมันก็เลยสุดเต็มตู้เพราะว่าซื้อเองเลยบ่ได้เช่าสุดนะ
ไอ้นุ่งบ่ได้แล้ว เดี๋ยว34เพราะมันเป็นขาไอ้กระบอกเล็กกันบ่
น่าจะได้อยู่เด้อ
เดี๋ยวนี้35ยังใช้ยากอยู่ <laughs> ถ้าเลือกเบิ่งอันใดที่จะเอากลับไปให้น้องเอาไปให้
แต่ว่ารุ่นนี้มันเอวใหญ่ อันไอ้ใส่บ่ได้เอาให้ผู้อื่นใส่นะ
อ้าย จ้ะ
เสื้อผ้าน้องหงกับไอหิมพวกนี้ใส่ เนี่ยคือตัวนี้ก็ใส่ให้มีเวดดิ้งแค่เดียว
จ้ะ
คือใส่แค่เดียวอีหลีอันสุดโซ่งอันนี้ก็แค่เดียว
<laughs> ว่าเป็นสุดไปใช้เล่นเนาะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวความกระสือมาใช้งาน
แต่งงาน
ลูกสาวก็มายืนอ่อนอัวหน้ากล้องได้เดือนนี้จับกล้องใส่หน้าเจ้าของ เนี่ย
แต่ว่าเสื้อนี่ไอหิมน่าจะใส่ไปได้น้องจะไปให้น้องใส่
จ้ะ
เวลา ยังไม่ไหม้อยู่เนาะนุ่งแค่เดียวก็มีเวลาแบบผูกมีงานผูกแขนกับผูกแขน
ตึม
อันนี้สุดน้องหง นี่ก็สุดแต่งงาน
นี่แหละครับก็คือจะได้เลื่อนมือเขามา เดือนหนึ่งเต็มๆเนาะ
จ้ะ
ตั้งใจว่าจะไปวันที่21นี่เนาะ
จ้ะ
21 สิงหาที่จะมาถึงก็คือเดือนหน้านี่แหละครับ
เสื้อผ้าน้องหงใส่เฮือนึงน้องหงกลับมาใส่ถุงยางไว้คือเก่าเนาะอันใดใส่บ่ได้ก็จะได้เก็บไปให้ผู้อื่นจนลืมว่าเจ้าของมีสุดแบบใดเด้เห็นไหม เออไอรินใส่ไหมเอาไว้ให้ไอรินใส่ไหม
เก็บใส่แม่บรรลุ หึ
อีแม่บ่ฮู้ว่าสิใส่ได้บ่
โอ้ย บ่ต้องเสียดาย บ่ต้องเสียดาย เจ้าของสั่งใหม่ซุมื้อ บ่ต้องเสียดาย อันใด
บ่ได้ว่าเสียดาย
นี่ สั่งใหม่อยู่ซุมื้อ
นุ่งเทื่อเดียว ย่าซื้อให้เด้นี่
อ๋อ บ่เล่น บ่เล่น
เอาไปเต็มหลังรถอีหลี
ครับ กะไอ้วันที่ 20 21 เนาะ เดินทาง
ครั้งแรกที่ว่าสิเอารถข้ามไป น้องหงยังว่า ไอ้ทีมอย่าถามทางนำน้องเด้อ พี่ว่าเป็นอีหยัง อันบ่แม่นหยังดอก เจ้าทางเมือบ้านเจ้าของบ่ได้
น้องหงก็บ่ฮู้จักทางเมือเฮือนเจ้าของ
บ่ฮู้จัก ขี่รถมาก็ขี่รถมาซื่อๆ เนาะ ลับมานำทางสุดทางรถ เพราะว่าน้องหงวินรถ
จ้ะ
ป่ะ อันนี้ไปนั่งตรงกลางนะลูก
อา จับลูกเข้าไปตรงกลางแล้ว
ป่ะ อันนี้จะเก็บผ้าออก เอาไปให้พี่ใส่ลูก
อันนี้ก็คือเก็บเมี้ยนกลับไปให้คนที่อยู่ทางบ้านแน่
อันนี้เอาไว้อยู่
<laughs> จ้ะ
อันนี้เจ้าของจะเอาไปใส่เอง มีซิ่น มีเสื้อไหม
เอาใส่ไปวัด จ้ะ เพราะว่าเฮ็ดบุญเนาะ ก็ผู้ใดที่สิฝากของอิหยังไปบริจาคหรือว่าให้คนทางบ้านเนาะ
จ้ะ
ก็ส่งมาได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้น QR code ไว้ให้ สแกนไลน์แล้วค่อยมาทักถามเอาที่อยู่ให้ เผื่ออยากมีคนส่งของไปให้คนทางบ้านเนาะ
น้องอยู่เมืองเฟืองเด้อ
อยู่เมืองเฟือง จะเอาที่อยู่อยู่นี่ละให้ แต่ว่าต้องส่งมาก่อนวันที่ 15 สิงหาเนาะ
ว่าจะอ้วกวะ
หรือว่าก่อนวันที่ 10 สิงหาก็ได้ เพราะว่าจะได้เอามาคัดแยกแล้วก็ซักอีกรอบนึง เพื่อที่จะเอากลับไปให้เขาเจ้า เอาไปคัดแยกไปให้คนทางบ้านเนาะ เพราะว่ารอบนี้เอารถไปเอง ก็สิเอาของไปได้หลายอะนะ แล้วมีคนอยากแบ่งปันสิ่งของเนาะ
ชุดน้องหงน่ะ น้องหงเอาไปให้เด็กน้อยอยู่บ้าน เขาขอ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ท้องได้ 4 เดือน
จ้ะ
เขาเลยขอชุดน้องหงเนาะ น้องก็เก็บไปให้ อันใดที่น้องหงบ่ใส่น้องก็เก็บไปให้เขาใส่ ปันกันใส่
ทำอะไรคะ บ้านมาเก็บซอยอีแม่ อีพ่อไปเก็บตัวหัน อีหล่ามากวนอีแม่บ่
อ่อนอัว ส่งนี่อาใส่ได้บ่
ได้ ไว้แต่ไปใส่เล่นใส่อยู่บ้าน
ไว้อันไหนใส่ได้ของก็จะไว้ให้ใส่
ไอรินจ๋า ไปยืนให้ดูหน่อยเร็ว ยืนให้พ่อๆ แม่ๆ ดูหน่อยเร็ว หึ มา เอากล้องไปเอง เอากล้องไปยืนเลยไป จึ๊บ เอากล้องไปยืนที่ผนังตัวเอง ยืนแบบไม่จับนะ หึ อ๋อ อย่าปิดกล้อง
ลูกก็อ่อนอัวกล้องจริง
วานมาหาพ่อไอ้นี่มาเอากล้องได้นี่
<laughs> เอากล้องพ่อติ
<laughs> แล้วอีหล่าใหญ่จังได๋ อีพ่อให้ถือกล้อง ถือกล้องถ่ายให้อีแม่เด้อ อีพ่อไปเข้าเวรจังซี่ อีหล่าถ่ายกล้องให้อีแม่เด้
แม่จะบ่ได้มีข้ออ้างว่าจับกล้องสิ
จ้ะ ผมเฮ็ดไอ้กันกระแทกไว้ให้ ก็ไปดึงขาด
เป็นกระโปรง
หาเลือกของ
อันนี้ย่าซื้อให้น้องหงใส่เนาะ แต่ว่าน้องหงใส่บ่ได้
จ้ะ
ไอ้หิวเหมือนเราจะใส่ได้
เอาไว้แต่ไปใส่เล่น
โอ้
ถ่ายหนูอยู่ ถ่ายหนูอยู่ พ่อถ่ายหนูอยู่ บ่ต้องปิดหน้ากล้อง นี่ไอรินจ้า หนูชื่อไอรินค่ะ อ่ะ จุ๊บกัน จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ
คักหลาย คักเนาะ เก็บของไปเรื่อย
ๆ อยู่นี่เก็บแต่ว่าหน่อยเด้อ นี่อยู่เฮือนยังมีอีก
หลาย
เดี๋ยวจะได้ไปซื้อถุงทะเลแล้วก็กะลังเนาะ
เพราะว่ายามว่างพี่น้องจะได้เก็บไว้นะ
จ้ะ
เพราะว่ามีลูกค้าเจ้าของกัน นี่อีหยัง มุง
กระโปรงถ่ายพรีเวดดิ้งเจ้าของ นุ่งเล่นบ่ เอาไปถ่ายเป็นนุ่งเล่นบ่
หัวขวัญแบบ
นุ่งดำนา นุ่งเกี่ยวข้าว
เม็ดข้าวปักบ่รอดเก็บ
<laughs>
เจ้าหญิงไอริน เอาไว้ใส่คู่ไอริน
ไป เดี๋ยวคลิปนี้ EP นี้ผมก็มาอัปเดตมื้อสิไปสิมานี่แหละเนาะ แล้วก็ไผอยากฝากของอิหยังไปทาง สปป.ลาวเนาะ ฝากไปแบ่งปันของใช้ของสอยกะ เดี๋ยวผมจะขึ้น QR code ไว้ให้อีกเทื่อนึงนะครับผม สแกน QR code แล้วก็ทักมาขอที่อยู่ได้เลย ไป เดี๋ยวขอตัวเอาน้องไอรินไปนอนก่อน ตื่นแต่โดนแล้วมาเนี่ย
จ้ะ
ตื่นแต่โดนแล้ว
นอนก็เราจะได้มาเก็บผ้าต่อ
จะได้อุ้มไปเล่นจักคราว แล้วก็ให้น้องหงเอากินนมนอนครับ อ่ะ บ๊ายบายจ้ะ อ่ะ คุณแม่ โอ้ ชุดสวย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไอรินจ้ะ เอา
โอ้ ชอบเหรอ จะใส่ให้ดูนี่
อ่ะ บ๊ายบายกันเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม
โอ้ ลูกก็มา ยังตัวใหม่ๆ เลย ยังมีป้ายติดทุกตัวเลย ผู้อ่อนอัว เบิ่งพ่อกับแม่ได้ชุด อันนี้ก็บ่ให้ออก
ไปกวนอีแม่อีกไป แม่เก็บของอยู่ ไปกวนแม่ไป กลับคืนไป <laughs> ฮู้จักความคือหยังนี่เด้ <laughs> นี่คันบอกหยังก็เฮ็ดเลย
ไปหาอีพ่อไป ไปหาป๊าป๊าหน่อย ป๊าป๊า ไป ไปหาป๊าป๊าไป
สิกลับมาอีกเด้
ไปหาป๊าป๊าไป มามี มามีทำงานอยู่ ป๊าป๊าไม่ได้ทำอะไร ไปหาป๊าป๊าไป
ผู้ใดเป็นตาไปหากว่ากันเนาะ
เบิ่งอีแม่ดูดิ ใส่ชุดอีหยัง มีลาบ่ย้าน
สองชั้นสามชั้น
บ่เอาออกให้ก็บ่ออกเว้ย
ไปแล้วลูก ไปแล้ว กลับมาแล้ว เนี่ย ปิดประตู ปิดแม่เลย ปิดประตูไปเลย
เอาออกให้ก่อนนะ มึงดูเบิ่งอีแม่เฮ็ดหยังนี่แม่ อีพ่อเฮ็ดหยังให้อีแม่ อีพ่อเฮ็ดหยังให้แม่ พ่อแม่เฮ็ดให้แม่แม่ เฮ็ดให้แม่ด้วยน่
ะ จุดจ่วย
มึงดูนี่ บอกว่าป๊าออกให้แม่หน่อย ป๊าออกให้มามีหน่อย บอกแบบนี้
ไม่เอาออกหรอก
ออกให้มีหน่อย บอกไป มา มา ออกให้มีหน่อย มานะ
เรียกแล้ว
มา มา
เขาออกก็แห้งเลย มา
ออกให้มีหน่อย บอก โอ้ ควักแค่ต้นแม่ก็เจ็บทุก